ตำนานมหาโพธิสัตว์กวนอิม มหาโพธิสัตว์กวนอิมนั้น คนไทยให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ตามตำนานเล่าว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมอยากลงมาโปรดโลกมนุษย์ เพื่อช่วยปลดเปลื้องทุกภัยแก่มวลมนุษย์ จึงได้ลงมาจุติเป็นเจ้าหญิง ชื่อว่าเมี่ยวซ่าน เมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน ทรงเป็นพระธิดาองค์สุดท้องคนที่สามของกษัตริย์เมี่ยวจวง กับพระนางเซี่ยวหลิน แห่งอาณาจักรซิงหลินประเทศจีน พระธิดาเป็นผู้มีจิตใจดีงาม มีน้ำพระทัยเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง ในวัยเยาว์ทรงลึกซึ้งในหลักธรรม ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ในการบำเพ็ญภาวนาเพื่อหลุดพ้นสังสารวัฏ แต่พระบิดาไม่ทรงเห็นด้วย มีพระประสงค์ให้อภิเษกสมรส ทรงให้พระธิดาองค์ที่หนึ่งและสอง อภิเษกกับข้าราชการผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศ และแม่ทัพผู้เก่งกาจชำนาญศึก จากนั้นพระเจ้าเมี่ยวจวงก็สั่งให้เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านเลือกสวามีที่มีความสามารถ แต่พระธิดาไม่ทรงยินยอม ทำให้พระเจ้าเมี่ยวจวงไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก จึงสั่งลงโทษพระธิดาให้ไปทำงานในสวนดอกไม้ ทั้งหาบน้ำ ปลูกต้นไม้ ทั้งนี้เพื่อต้องการทรมานพระธิดาให้เปลี่ยนความตั้งใจที่จะออกบวช แต่พระบิดาหาทราบไม่ว่าทุกการงานที่พระธิดาทำจะมีเหล่าเทวดามาช่วยเหลือเสมอ เมื่อพระบิดาเห็นว่าการลงโทษแบบนี้ไม่ได้ผล จึงรับสั่งให้หัวหน้าแม่ชีนำพระธิดาไปอยู่ที่วัดนกยูงขาว และมอบหมายงานทุกอย่างของวัดให้นางทำเพียงองค์เดียว แต่พระธิดาทรงมีพระทัยเด็ดเดี่ยว ไม่เกี่ยงการงานต่างๆ แถมยังมีเหล่าเทวดามาคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ทำให้พระเจ้าเมี่ยวจวงเข้าใจว่าพวกแม่ชีไม่กล้าเคี่ยวเข็ญใช้งานหนัก จึงทรงกริ้วและสั่งทหารเผาวัดนกยูงขาว พระธิดาก็ตั้งสมาธิจิตอย่างแน่วแน่ อธิษฐานบารมี หากกรรมของเรายังไม่สิ้น ขอให้ได้รับกรรมแต่เพียงผู้เดียว อย่าให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเลย ขอให้เราได้มีโอกาสช่วยผู้ทุกข์ร้อนให้สิ้นไปด้วยเถิด สิ้นคำอธิษฐาน ฝนก็ตกลงมาดับไฟจนสิ้น พระธิดาเมี่ยวซ่านจึงรอดปลอดภัยจากกองเพลิง เมื่อพระบิดาทรงทราบเรื่อง ทรงแค้นใจยิ่งนักที่ทำอะไรเจ้าหญิงไม่ได้ ด้วยความโกรธ จึงสั่งให้นำตัวพระธิดาไปประหารชีวิต แต่เพราะมีเทวดาปกปักคุ้มครอง จึงทำให้รอดปลอดภัยจากการประหารครั้งแล้วครั้งเล่า เช่น จะใช้ดาบฟันคอ ดาบก็หัก จะเอาผ้าแขวนคอ ผ้าก็สลายไป และแล้วก็มีเสือเทวดาปรากฏตัวขึ้นมา นำเจ้าหญิงขึ้นพาดหลังและเผ่นหนี นำพาเจ้าหญิงไปที่เขาเซียงซัน ต่อมาเทพไท่เป๋ได้แปลงกายเป็นชายชรามาโปรดเจ้าหญิง ชี้แนะวิธีการบำเพ็ญเพียรเพื่อดับทุกข์ จนสามารถบรรลุมรรคผลสำเร็จธรรมขั้นสูง เป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อวันที่ 19 เดือน 6 ข้างฝ่ายพระเจ้าเมี่ยวจวง หลังจากที่เสือเทวดานำพาเจ้าหญิงออกไป ก็เข้าพระทัยว่าเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านถูกเสือคาบไปกินเสียแล้ว จึงไม่ได้ติดใจตามราวีอีก ต่อมาไม่นาน บาปกรรมที่พระองค์ก่อไว้ก็ส่งผล เกิดป่วยเป็นโรคร้ายแรง ไม่มียาใดรักษาให้หายได้ นอกจากพระโอสถที่ต้องปรุงจากดวงตาทั้งสองข้าง และแขนทั้งสองข้าง จากผู้ที่ไม่มีความโกรธเลย เจ้าหญิงเมี่ยวซานทรงทราบด้วยญาณวิถีว่าพระบิดากำลังประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก ด้วยความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ ไม่ได้ถือโกรธการกระทำของบิดาแต่อย่างใด ทรงได้สละดวงตาและแขนทั้งสองข้าง เพื่อปรุงเป็นพระโอสถรักษาพระบิดา จนฟื้นคืนเป็นปกติ เพราะความกตัญญูของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน สร้างความสั่นสะเทือนทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์ เมื่อพระองค์บรรลุมรรคผล องค์ศากยมุนีจึงประทานคืนดวงตาให้ถึงพันดวง และแขนพันข้างแก่พระองค์ อันเป็นที่มาของปางปาฏิหาริย์ที่เรียกว่า เจ้าแม่กวนอิมพันเนตร หรือเจ้าแม่กวนอิมพันมือ พระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นพระโพธิสัตว์ของพุทธฝ่ายมหายาน ที่มีผู้รู้จักและศรัทธามากที่สุด ได้รับการกราบไหว้บูชาจากชาวจีนทั่วทุกมุมโลก รวมถึงประเทศไทย ในคตินิยมทางสัญลักษณ์วัฒนธรรมมงคลของจีน องค์กวนอิม คือพระผู้เปี่ยมด้วยความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ เป็นพระผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญู และเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาการุณ โปรดสัตว์ให้หลุดพ้นจากห้วงทุกข์ ดังคำปณิธานของพระองค์ที่ว่า หากยังมีสัตว์ตกทุกข์ได้ยากอยู่ เราก็จะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิ สำหรับรูปประติมากรรมเจ้าแม่กวนอิมในลักษณะของเพศหญิงที่เป็นที่นับถือกันในปัจจุบันนั้น แท้จริงแล้วเมื่อครั้งศาสนาพุทธแรกเผยแผ่จากอินเดียสู่จีนนั้น รูปลักษณ์ของพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิม ก็เป็นภาพของพระโพธิสัตว์เพศชาย เช่นเดียวกับในอินเดีย สันนิษฐานว่าคติเกี่ยวกับรูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิมน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสามก๊กและราชวงศ์จิ้น จนกระทั่งถึงสมัยหนานเป่ยเฉา หลักฐานสำคัญก็คือ รูปวาดจิตรกรรมฝาผนัง และรูปประติมากรรมแกะสลักพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ปรากฏอยู่ในถ้ำหม้อเกาที่สร้างขึ้นในช่วงหนานเป่ยเฉานั้น เป็นภาพของพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่มีลักษณะแบบเพศชาย มีริมฝีปากหนา และมีหนวดเครา ส่วนเหตุผลของความเปลี่ยนแปลงจากบุคลิกลักษณะของพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่เดิมเป็นเพศชาย จนแปลเปลี่ยนเป็นเพศหญิงนั้น นักปฏิมานวิทยาสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเหตุผลสองประการ ประการแรก พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นผู้ทรงโปรดสัตว์โลก ผู้ตกทุกข์ได้ยาก และในสมัยโบราณนั้น ผู้หญิงมักได้รับการกดขี่ข่มเหง และทุกข์ทรมานมากกว่าเพศชาย จึงเกิดภาพลักษณ์ในด้านที่เป็นเพศหญิง เพื่อช่วยเหลือสตรีให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ประการที่สอง ผู้หญิงเป็นเพศที่มีความอ่อนโยน และมีจิตใจที่ดีงามกว่าเพศชาย โดยเฉพาะความรักของผู้เป็นมารดา อันเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาการุณต่อบุตร ดังนั้นจึงเชื่อกันว่านี่คือเหตุเปลี่ยนแปลงของภาพแห่งลักษณะพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่แปรเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นเพศหญิงในที่สุด ในด้านจิตรกรรมจีน ได้สะท้อนสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่แสดงถึงความเมตตากรุณา อาทิภาพเจ้าแม่กวนอิม ยืนประทับบนหลังมังกร กลางมหาสมุทร ภาพเจ้าแม่กวนอิม พรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากกิ่งหลิวในแจกัน ภาพเจ้าแม่กวนอิม ประทับนั่งกลางป่าไผ่ ภาพเจ้าแม่กวนอิม ปางประทานบุตร และภาพเจ้าแม่กวนอิมพันมือเป็นต้น แต่ไม่ว่าจะแสดงภาพแห่งเจ้าแม่กวนอิมในลักษณะใด พระองค์ก็ยังทรงเป็นลักษณะของพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตากรุณา ที่ประทับอยู่กลางใจของผู้ศรัทธา จน